โอเคปะ เรากระเป๋ากันนะคะ Let's go Let's go ไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะ Let's go Let's go เช็คอิน เข้ามาแล้วนะคะ สนามบินวอร์ซอ วิ่งสูวิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง ของเราก็วิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกัน ไป Let's go Let's go ค่ะ ไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสนามบินวอร์ซอนะคะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตะกี้ก็ ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมคะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ พวกเรากำลังจะเดินทางไป ไปไหน ไปเล่นสกีนะคะ <laughs> อันนี้มาเข้าห้องน้ำนะคะ นู่นสาวน้อยอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวเดินไปหานะคะอยู่ช่อง30นะคะ แต่ตอนนี้เรามาเพื่อนๆพามาดูบรรยากาศ ทางนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแป๊บนึง บินกับพี่ลุปนะคะวันนี้พี่ลุปท่านสานะคะนี่นะคะ เครื่องนี้นะคะ โอเคอู้นู่นค่ะพี่ลุปทันซ่าของเราเครื่องเราออก6 โมงนะคะ6:05นะคะตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะคะ ไป let's go โอเคนะคะเพื่อนๆพวกเราก็เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะขออนุญาตไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องก่อนนะคะเวลาเรามีจำกัดค่ะ เหลือเวลาแค่20 กว่านาที ก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ โอเคไป เดินทางกับเราไปนะคะรับรองสนุกสนุกตั้งแต่ออกจากบ้านเลยค่ะเพื่อนโอ้โหตื่นเต้นกันนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะไป let's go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  ไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะ ไปขึ้นเครื่องบินกันค่ะลูกท่านจ้า let's go let's go ไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะบินไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ลงเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบิน มิวนิกนะคะที่ประเทศเยอรมนีนะคะ โอเคไป เรากระเป๋ากันนะคะ หูอื้อค่ะ โอ้คนเยอะมากค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ของเรากระเป๋าอยู่ช่องไหนเนาะเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้นะคะอยู่ช่องที่13นะคะ นี่นะคะเกตของเรานะคะนี่ค่ะ ช่อง13นะคะ เลข13นะคะนี่แหละ อยู่เกตนี้นะคะโอ้สนามบิน มิวนิกเราเพิ่งมาครั้งแรกนะคะโอ้ใหญ่มากอลังการงานสร้างมากเลย คนก็เยอะมากนะคะไป เอากระเป๋ากันนะคะ สาวน้อยนั่งอยู่นู่นนะคะกับพ่อนะคะนี่นะคะเราเอากระเป๋าสะพาย ช่อง13ค่ะ นี่นะคะ ก็ตามป้ายนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวพอเราเอากระเป๋าเสร็จนะคะ ก็จะเดินทางต่อนะคะ ไป โอเค ตามสาวน้อยไปเลยนะคะ กระเป๋า เสร็จแล้วนะคะ รับกระเป๋าแล้วนะคะ สนามบินมิวนิกใหญ่มาก กว้างมากค่ะ ตรงโน้นรอเช็คอิน ตรงนี้เช็คเอาท์แล้วนะคะ ไป ตามเจ้านายไปเลยนะคะ นี่นะคะ ไป let's go let's go อากาศเย็นมาก เย็นสุดๆเลย วู้ไป let's go อันนี้ไปเช่าไปที่บริษัทเช่ารถนะคะเพื่อนๆข้างหน้าเรานะคะ อันนี้คืออะไรเนาะไปนู่นก็เป็นร้านกาแฟค่ะ ไป let's go ตามสาวน้อยไปนะคะ ร้านขายกระเป๋านะคะ สนใจไหมคะ สนใจใบไหนคะ สอบถามได้นะคะ เนี่ยเราชอบแบบนี้ค่ะ แบบนี้สวยดี แต่เรามีแล้วนะคะ ไป let's go let's go ไปทางนี้นะคะ นี่ค่ะบริษัทรถเช่านะคะ ทางนี้ก็มีนะคะ มีเยอะมากค่ะ เลือกเอานะคะ จะเอาแบบไหนนะคะ บริษัท หลายๆบริษัทนะคะ เป็นอันนู้นนะคะ ทางนู้นค่ะ นี่นะคะ คนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ไปเล่นสกีบนภูเขานะคะ ก็จะมีสกีแบบนี้นะคะสำหรับของเขาเองนะคะ ฝั่งทางนี้ก็มีนะคะ ที่มีแบบนี้ก็คือไปเล่นสกีกันนะคะก็กำลังเช่ารถนะคะ ไปเช่าโอเคนะคะเพื่อนๆก็ ขอตัวพัก แป๊บนึงเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะคะนะคะ อะไรเอ่ยวู้ไปนู่นแล้ว <laughs> นี่นะคะที่เป็นสกีแบบนี้นะคะที่เข็นไปนะคะ นั่นแหละเล่นสกี อากาศเย็นมาก เย็นสุดๆเลย วู้ ไป let's go